กับผู้รับเหมาให้กี่คะแนน
11
11
มูอีกแล้วทุกคน ตอนทำบ้านชะอำอ่ะไม่ปรึกษาละ
ก็คือบ้านพี่อะ
<laughs> ตอนทำบ้านชะอำอ่ะไม่ปรึกษาละ
ก็คือบ้านพี่อะ ไม่ปรึกษาละ
เขาบอกว่าจะเสร็จให้ทันคริสต์มาสให้คุณคาริสาได้เข้าอยู่ค่ะ
พี่ว่ามี3 เดือน
เกือบย้ายของจากคอนโดแล้วนะ
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ ซื้อหลังคาริสาอยู่จนบ้านเก่าไปแล้ว
มีอาถรรพ์อะไร
ใช่
จริงไหมเนี่ย
ให้เขามาเล่าดีกว่า
คุณเอามือมากดกล้องทำไมอ่ะ
อ้าว
ทุกคนครับ เนี่ยแล้วกูก็ต้องมารีบเปิดรายการโดยที่ยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย
เอามุมมันสวยแล้วอ่ะ
หลายๆคนติดตามนะครับบ้านสายมูของคาริสามาที่เขาบอกว่าบ้านหลังนี้จะทำลายทุก pain point ที่เกิดขึ้นจากการทำบ้านโดยการมูเตลู
สุดท้ายพอส่งให้แบบท่านหมอดูเรื่องตกหมดเลยมันไม่ใช่คน
ท่านหมอดู
ท่านหมอเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแบบหมอคือหมอดูแต่ว่าตอนนี้ผ่านมานะครับระยะเวลาปีฝ่าๆแล้วนะถ้าไปดูภาพเก่านี่คือคุณโจอี้ตอนนั้นนี่ยังไม่ได้โอ้โหโด่งดังในตอนนั้นยังมาเยี่ยมบ้านคุณคาริสาได้ตอนนี้ไม่สามารถได้แล้วนี่แสดงว่าเป็นปีมาก
ใช่
ตอนนั้นโจอี้ยังไปขอห้องใต้หลังคาใต้บันไดอยู่เลย
อ๋อนี่เป็นห้องใต้บันไดอันนี้เป็นห้องของโจอี้ป่ะ
เป็นห้องรับแขกโจอี้มาอยู่ได้แต่ถ้าเหมือนแบบสนิทขึ้นก็จะได้ขึ้นชั้นบน
แฮร์รี่พอตเตอร์
ประเด็นคือบ้านโจอี้เสร็จก่อนคาริสาอยู่มานานแล้วนะคะ
อยู่จนบ้านแม่งเก่าแล้วบ้านไอ้โจอี้จนจะทาสีใหม่แล้วไอ้คาริสาบ้านยังไม่เสร็จเลยเพราะนั้นใครที่ติดตามบ้านคาริสามา Walk You Home ไปดูกันจ้า ไป บอกแวก บอกแวก
มาจากไหนกันมาจากบ้านเหรอ
อัปเดตปีครึ่งที่ผ่านมาของการทำบ้านสายมู
นึกออกป้าบ้านน้องมันตรงเวลาอยู่แล้วเว้ยพี่ป๊อป
สุดๆคือยังไงมันมูมาแล้วยังไงมันก็ไม่มีทางพลาดหรอก
ไม่พลาดอยู่แล้ว
คือถ้าพลาดยังไงชาวเน็ตเขาคนด่าแน่นอนอ่ะตอนนั้นเราทำชะอำนะเราทำปีกว่าแล้วเราก็โดนด่าเพราะเราไม่ได้มูไม่ได้ดูหมอมาแล้วหลังนี้เขา
เออ ไม่ปรึกษาไง
ก็เลยบอกไม่ได้ปรึกษา
เออ
กี่ปีแล้วนะ
คริสต์มาส 2-3 รอบแล้วอะ 2-3 รอบแล้วอะ
แล้วคือไอ้โจอี้ตั้งแต่ยังไม่
พูดจริง ยังไม่ดังจนมีบ้าน 2-3 หลังแล้วอะ
จนตอนนี้บ้านไอ้โจอี้ทาสีใหม่แล้วค่ะ
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไท
โหเคลือบทองเลยอะน้อง
ย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปลี
ร้องเพลงนี้ไหมคะพี่คาริ มันน้ำน้ำโน
เอออยากมีเพลงใหม่แล้วอะเวลาคนพูดเพลงเนี้ยรู้สึกว่าแบบมันเก่าแล้วเกรงใจเขาอะชาวเน็ตดูหน้าผู้รับเหมาเลย
ไปบอกไอ้ 200 ล้านนู่น คนเดิม
<laughs> คนเดิมเลย
แต่ข้อดีคือ
ข้อดีคือเขาไม่หนีไง
คุณยังเจอคนเดิม
เออ
บอกแวกคือทุกคน
ฮะ
จะบอกให้ว่าการมูเตลูไม่ได้ทำได้กับทุกอย่างนะครับถามว่าข้อดีคืออะไรคือช่างยังเป็นคนเดิมนะ
เออเขาไม่หนีอะ
ผู้รับเหมายังเป็นคนเดิมยังไม่หนีแต่ยังไม่เสร็จแค่นั้นเอง
เออไม่หนีอะ ใช่
แล้วก็นี่มีพี่ที่เขามาทำวันนี้ก็เข้ากันมาอย่างโอ้โหมืดฟ้ามัวดินเลยมืดฟ้ามัวดินเลย
ทำ
คนนึงเหรอครับพี่งานปานีต
หลายมือไม่ได้หลายมือเดี๋ยวมันงง
ถ้าหลายมือเนี่ยเขาเรียกว่างานเร่ง
ใช่
แต่ถ้าคนเดียวนี่คืองานฝีมือ
เออเขาอยากให้มันออกมาปานนี่เขาเลยเหมือนปั้นเองหมดเลยเนี่ย
ข้างหน้านี่คือด้านนี้คือไอ้ต้นไม้หายไปแล้วลีลาวดีหายไปแล้ว
อ่ะสัมภาษณ์คนตัดดีกว่าเลยลาวดีอ่ะ
ทำไมอ่ะเขาตัดยังไง
มีอาถรรพ์อะไร
ใช่
จริงมั้ยเนี่ย
ให้เขามาเล่าดีกว่า
บ้านคุณยังไม่มีอาถรรพ์อะไรอีกเหรอเนี่ยเข้าไปดูกันก่อน
พี่ป๊อปแต่ว่าหนูมีของขวัญคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญวันเกิดอยากจะมาขอพี่ป๊อปด้วย
ตอนแรกอ่ะผมอ่ะจะเตรียมของขวัญขึ้นบ้านใหม่คุณมายังไม่บอกว่ายาอะไรแต่ปิมบอกว่าพี่อย่าเพิ่งซื้อเข้ามาเพราะบ้านยังไม่เสร็จ
<laughs> กลับมาได้ไหม
ในใจพี่ที่ตอนที่คาริส่งมาพี่ก็คิดว่าอ่ะมันเรียกมาอย่างน้อยก็ต้อง 90%
อ๋อ ไม่ตอนแรกเขาก็บอกว่าเสร็จสิ้นเดือนแน่นอนหนูเกือบย้ายของจากคอนโดแล้วนะ ดูดิ
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอย่างเงี้ย นิ่งๆนะ พี่ว่ามี3 เดือน
เขาบอกว่าจะเสร็จให้ทันคริสต์มาสให้คุณคาริสาได้เข้าอยู่ค่ะ
ดูดิดูเสื้อกูดิ
วันนี้วันที่
20อ่ะ20
20เหลืออีก5 วัน
ทำไงดีอ่ะ
คริสต์มาส
2 ปีแล้วอะ
อีก5 วันคุณพี่คนนี้ต้องเป็น Doctor Strange อะ
จริงพี่เขาต้องทำเงี้ย
ต้องสามารถวืบแล้วก็ออกมาได้แล้วก็นอนได้ที่นี่ด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อน
ก่อนเข้าขอของขวัญได้ไหม
อะไร
บอกก่อนว่าได้ไม่ได้ เราไม่ขออะไรเลยนะ
อ่ะ เกิดขอเมียพี่ไปพี่ทำไงวะ
ฮะ
พี่ให้ไม่ได้พี่รักเมียมากพี่ให้ไม่ได้พี่รักเมียมาก
แล้วหนูพูดได้แค่ไหนอะ topic เนี้ย
เอา แล้วต้อง
อ่ะได้ไม่ได้
ได้มา
ของขวัญคริสต์มาสบวกวันเกิดขอประตูหน้าบ้านได้ปะ
ประตูไหน
เนี่ยมันแบบ
นี่ไงน้องประตูไม่ใช่หรอ
ลองเคาะดูกูได้มาไม้อัด ลมพัดตึงแน่
เอ้า ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีสิมันเป็นหม่องหม่องอ่ะ มันดีขึ้นยังอ่ะเนี่ยเป็นไม้อัดอ่ะขอประตูเข้าบ้านได้เปล่าจะได้มงคล
เอาเป็นแบบไม้อะไรไม้แบบไม้จริงแล้วเป็น
อะไรก็ได้ที่มันไม่ป่องแป่งเดี๋ยวลมพัดแล้วมันแตกแล้วอันตราย
น้องมาถูกทางแล้วนี่คือคนมีความรู้พี่พูดเลยค่ะว่าต้องใช้ไม้อะไร
มะขามไม้มะขามใช่ไหมมะขามปูด
เพราะว่าถ้าหนูเปิดประตูบ้านพี่ป๊อปคิดดูดิหนูนึกถึงพี่อย่างแรกแล้วแบบพี่เหมือนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงแล้วมันเหมือนแบบเปิดชะตาชีวิตเข้าไปอ่ะเหมือนมีคนมนี้ให้อ่ะได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยวประตูบ้านเดี๋ยวพี่จัดการให้ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าประตูบ้านทุกครั้งนะและเดี๋ยวเราเอาโลโก้บริษัทเราแปะลงไว้
อ๋อสำเร็จ
เดี๋ยวนี้ผมจัดการให้
หนูจะ
เข้าในบ้านหน่อย
EP ขอของเดี๋ยวไปดูต่อไปนึกถึงพี่โอ๊ตเป็นอะไรดีนะ
เดี๋ยวโทรหาโอ๊ตให้ด้วย
เออโอเค
เฮ้ยแต่ทุกอย่างมันดูงานเนี้ยบนะงานละเอียดนะคืองานแบบนี้ต้องบอกว่ามันต้องใช้เวลา
อ่า
อีกประมาณกี่เดือนครับพี่
ภายในเดือนนี้
จริงหรือไม่ <laughs> ไหนพี่เล่าสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ที่ต้นไม้ข้างหน้า
อ๋อต้นไม้ข้างหน้าเหรอครับ
กล้องนี้กล้องนี้
ช่างชุดแรกเข้ามาเป็นช่างทุบรื้อ
อืม
นะครับก็รื้ออย่างเดียวเลย
อืม
รื้อไม่บอกไม่กล่าวก็รื้ออย่างเดียวต้นไม้ก็หลังจากคุณคณิตาทำพิธีเนาะฟันหลอกๆก็รื้อไปโฟร์แมนผมถูกหวย
อ้าวก็ดีดิ
เพราะเขาไหว้
ดี เพราะเขาไหว้
เออเออ
แต่คนงานไม่ได้ไหว้ก็แขนกุกตอนนี้ก็
อ่ะ ฮะ
ไม่ได้ทำงานเลย
เอาจริงเหรอ
แขนหักเหรอ
แขนปูด
แขนเป็นแขนเปีย
แขนไม่ได้
แขนมัน
แล้วบ้านนี้อยู่กับใคร
ฮะ
บ้านนี้ถ้าจะเข้าอยู่กับใคร
ไม่หนูชอบอยู่กับเจ้าที่นะหนูรู้สึกว่ามันมงคลถ้าใจเรารักเขาอะ
บ้านนี้มี อากงกับอาม่าอยู่
เออ
ไปใหญ่เลยไปใหญ่เลย
คนจีนด้วยเหมาะเลยจีนด้วย
ดูเป็นฝรั่งที่มันแบบ มันเป็นฝรั่งจริงมั้ยวะเนี่ย
ไทยแท้คนแรกคนไทยคนแรกอยู่แล้ว
เอ อ อ่ะแล้วก็นี่ห้องคุณโจอี้ภูวสิทธิ์
มีชั้นวางแล้วนะ
นี่ครับ
มีชั้นวางแล้วนะ
ทำไมห้องเล็กจัง
คือแคบไปกว่านี้อีก
เขาก็แขวนกีตาร์ได้นะเป็นแนวอย่างเงี้ยแล้วก็พินเขาอะ
ซึ่ง ตอนนี้ต้องบอกกับพี่เขาว่านะครับคุณโจอี้ภูวสิทธิ์บ้านเขาเนี่ยซื้อหลังคาริสาเกือบปี
ใช่
ตอนนี้อยู่จนบ้านเก่าไปแล้ว
ใช่
ใช่
เรื่องจริงดมยาดมเลย
แต่ว่าดูนะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เขาดูแบบงานโอเคนะ
อืมไม้สวยไหม
ไม้สวยเลย
wooden นะ
อ๋อของ wooden เหรอ
wooden นะ luxury นะ ตรงไหนดี
อ่ะขึ้นมาดูข้างบนตรงนี้คือส่วนเขาเรียกอะไร foyer เหรอ
อันนี้คือ อันนี้คือเรียกเดินเข้ามาเป็น living room นี้เป็นกินข้าว
อันนี้เป็นกินข้าวเดี๋ยวครับ
เป็นกินข้าวเออแล้วพี่มีอะไรเหลืออีกไหมในบ้านอ่ะจะเอามาให้อ่ะเปลี่ยนเออพี่ได้ประตูแล้วเดี๋ยวไปหาพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเสร็จต่อพี่ดาต่อพี่แพรพี่แพรคนนี้กุลจะให้ต้นไม้จำได้
ไม่มี โอ๊ตปราโมทย์อะโซฟาโต๊ะกินข้าวเนี่ยเป็นแสนนะโต๊ะกินข้าวอะ
เขาให้พี่ใบเฟิร์นใช่ไหม
เขาเคยจะให้ใบเฟิร์นแต่พอใบเฟิร์นมีแฟนเขาก็ไม่ให้แล้ว
เออ งั้นหนูได้ปะ
ก็เนี่ยก็ลองคุยเราโทรเลยตอนเนี้ย
โทรได้ปะ อ่ะโทรเลยดีกว่าอ่ะ
A few moments later.
งั้นเดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงมันถ้ามันไม่รับแปลว่ามันเดี๋ยวมันก็โทรกลับตรงนี้คือส่วนโต๊ะอาหารที่เราเคยมองไว้ใช่ไหม
โอเคอ่ะ ไม่รับละ โต๊ะอาหาร ใช่เหลือโต๊ะอาหารที่ยังไม่มี
แล้วก็
และก็เข้าทันนะเพราะน่าจะ on ก่อนบ้านเสร็จอยู่
ไม่มันเหลืออีก10 วันสิ้นปีเนี่ยคาริสาจะยกของออกจากคอนโดและวันที่1เขาจะนอนที่นี่แล้วถ้าคาริสาต้องนอนตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ก็คือเป็นความผิดของพี่เขา
ตอนนี้ไม่ใช่เจ้าที่ที่ไม่มีที่อยู่นะกูไม่มีที่อยู่
เฮ้ยแต่ว่าส่วนนี้คือส่วนที่คุณ
มีโคมไฟ
ทำได้ ประสบความสำเร็จนะเพราะเป็นส่วนที่เราห่วงมากในตอนแรกเพราะว่ามันเป็นส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
Glass House
glass house แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนที่มีปัญหาของบ้าน
แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นแบบเคาน์เตอร์ขึ้นมาสามารถนั่งตรงนี้แล้วกินข้าวแบบนี้ได้
อ๋อเป็นแบบเหมือนแบบ
หรือจะแบบนี้ได้
คาเฟ่หน่อยๆ
เออ island เล็ก
อ๋อนี่ส่วนล่างนี่โอเคนะ
ๆลงไหมลองลงไหมนี่ก็ engineering wood นะไม่ได้เป็นพื้นยางนะ
พื้นไม้ engineer เนี่ยจริงๆแล้วข้อควรระวังของพื้นไม้
เออ
engineer เวลามันโดนความร้อนเยอะมันมีความโก่งแต่ถ้าดูแลดีก็ไม่เป็นไรอ่ะ
เอาไม่ดูข้างล่างเหรอ
ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
มีประตูไหมประตูเดียวกับบ้านพี่ใบเฟิร์นนะแต่มีปัญญาสั่งมาได้แค่ตัวเดียว
มันดียังไงอ่ะ
มันเป็นแบบนี้
สิ่งเดียวที่เหมือนกับบ้านใบเฟิร์นคือสิ่งนี้
ใช่ ใช่
แล้วเราจะเปิดข้างล่างไว้เพื่ออะไรอ่ะ
ก็สูงทำกับข้าวเราก็ไม่ต้องเปิดประตูไปหมดเราก็แค่ให้ลมมัน flow ออกได้
อ่ะ ไป
อ๋อเหลือผ้าม่านค่ะผ้าม่าน
ผ้าม่าน
ผ้าม่านทั้งหลังเลย
คุณก็ทำเป็นบ้านเหมือนแบบบ้านอังกฤษอเมริกาไงไม่ต้องใส่ผ้าม่าน
อ่าได้ก็อยู่ไปก่อน
ห้องน้ำนี่ก็อีก10 วันเสร็จในรูปแบบนี้จริงๆอีก4
เขาบอกวันนี้ด้วยข้างบนอ่ะ
วัน เสาร์นี้เสร็จแล้วตอนนี้ที่เราออนนี่คือ2024แล้ว
ว้าว
เพราะนั้น อีก10 วันเราต้องหาคิวมาถ่ายเพื่อปิดจบจ็อบอันนี้เพราะคนเขาจะแบบตื่นเต้นและรอ full furnish ทุกอย่างบ้านหลังนี้จะสวยสดด้วยนะครับผู้รับเหมาของทีมเมคาอุตสาหกรุ๊ปไปดูชั้น2
จะมีบันไดค่ะ
คือบันไดอะมีแล้วแต่ไม่มีราว
ใช่มันจะเป็นกระจกขึ้นมาบึ๊บแล้วก็เป็นราวจับไม้
บันไดที่เป็นราวจับแบบนี้นะราคาสูงนะ
บริษัทไอเดียดีค่ะ
อันนี้คือเขา barter เหรอ
ลูกค้าค่ะ
แหน
พี่นานาส่งมาให้
โอ้เจ๋งว่ะ บอกแวก
ตรงนี้สวยไหมสวยนะ
สวยโซนนี้พ่อน่าจะชอบ
จริงดูทีวีไปทั้งวันน่ะ
และนี่ก็เป็นอลูมิเนียม
ต้นไม้ส่วนตัวเนี่ยเหลือแค่เขามาเก็บสายไฟลงให้เนี่ยคุยกับรัฐบาลแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะเอาสายไฟลงให้
ในหมู่บ้านค่ะรัฐบาลไม่เกี่ยวค่ะอ๋อนี่มี chandelier ที่เราเคยคุยไว้
ใช่ค่ะอันนี้ของบุญถาวรบุญถาวรไลติ้งนะคะ
อ๋อ อุ้ยสวยนะ
เดี๋ยวมันจะเป็นแบบไม่เท่ากันแต่ว่าเดี๋ยวมาทำอีกทีนึง
เดี๋ยวมันปรับอีกทีนึง
ใช่ให้มันแบบไม่เท่ากันอะลูกค้าเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับพี่นะแล้วเขาเลยเข้าบ้านน้อง
เอา
ใช่
เขาอะเข้ามาตั้งแต่บ้านน้องออนปุ๊บอาทิตย์ต่อมาเขาเข้าเลยเมื่อกี้ยังเห็นไหมมีช่างทำคนเดียวฉาบแบบพิถีพิถัน ยิ่งกว่าการปรุงอาหาร
แต่พี่เขาขยันนะเขาเดินขึ้นเดินลงกันอยู่เนี่ย
เอามีคนใหม่แล้ว
อ๋อมีคนใหม่แล้ว
เฮ้ย
เป็นช่างอะไรครับเนี่ย
ช่างเฟอร์
ช่างเฟอร์
แบบไม่หันมาพูดด้วย feel โฟคิง
ผมช่างเฟอร์
ช่างเฟอร์โฟคิงสุดๆอันนี้ห้องนอนแขก
เย่ อุ้ยน่ารักเป็นเหมือนแบบโฮสเทล
อืม
ให้เพื่อนเข้ามานอน
ใช่ ใช่ อันนี้ก็เป็นแบบว่า
อ้าว ใช่เหมือนแบบเหมือนนึกว่าเอ๊ะกูมีเพื่อนอยู่เพราะว่าตอนนี้
<laughs> เออ นั่นน่ะดิ เหลือใครบ้างวะ แล้วนี่ก็เป็นห้องน้ำที่ไม่เสร็จเหมือนกัน
และนี่คือพ่อนอนตรงนี้เหรอ
นี่ไงตรงนี้ไง
อ๋อมีฟูกตรงนี้อีก
ใช่ ตอนแรกคิดว่าเพื่อนเยอะเลยทำแบบนี้ แต่พอกว่าจะทำบ้านเสร็จเพื่อนน้อยละ จริงๆทำแค่นี้ได้
โอ้โหชีวิตอันนี้ชั้นสอง
ชั้นสอง
อีก4 วัน
ชั้นสาม
เรียบร้อย
สมมุติว่ามีราวจับก่อน สมมติ
ชิดซ้ายไว้ก่อน
ชิดซ้าย มีห้องนอน ห้องนอนโล่งนะ วิวสวย ห้องนอนอ่ะชิล ลมเข้า
อันนี้ลมมาเฮ้ยลมดีตรงนี้
ลมนี้
ไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้
น้องตื่นมาด้วยความรู้สึกเหมือนจะมีบ้าน เหมือนจะมีบ้านทุกวันเลย
อีก4 วันเท่านั้นคาริสา
โอเค ให้ลมเลย
จริงๆเฟอร์นิเจอร์พี่ก็ทำโอเคนะงานเขาละเอียดนะดูจากการจบงานแล้วความบ้งความเบี้ยวอะไรไม่ค่อยมี
พี่ลองมานั่งตรงนี้ดิแล้วมองวิวดิ
เดี๋ยวกลัวเขาต้องมาทำใหม่
แต่บ้านน้องแปลกมากทุกคนเลยน้องมีประตูเยอะมาก
คือบ้านที่ renovate อ่ะมันต้องเข้าใจ ว่าโครงสร้างบ้านไม่ได้ถูกทำมาเพื่อ
เออ ทำอะไรแบบนี้
การแบบนี้แต่ว่าดีไซน์เขาก็แก้ไขปัญหาหลายๆจุด
คือตอนแรกอ่ะ อันนี้คือห้องน้ำของห้องนอนนี้ แต่น้องแค่รู้สึกว่าน้องอยากมีห้องน้ำเดียว แล้วมีห้องนอนเดียว น้องก็เลยทุบห้องน้ำเพื่อให้ห้องน้ำทะลุไปกับอีกห้องนอนหนึ่งไปเลย มันเลยเป็นแบบยาว
เชื่อไหมมันนานจนมันลืมไปแล้วมันพูดไปแล้วในเทปแรก
ๆ ก็คือทุบให้มันทะลุกันให้ได้อ่ะพี่ป๊อป
อ๋อแล้วนี่เป็นห้องแต่งตัวป่ะ
ก็คือยาวมาตั้งแต่ตรงห้องน้ำเลยอ่ะ
จนในโจอี้ตอนนี้มันแบบคิวแม่งยาวไปปีไหนแล้วตั้งแต่ตอนนั้นมายังไม่มีงานไอ้โจอี้
จริง อุ้ยเศร้าอ่ะ
ไม่ใช่บ้านเสร็จไอ้โจอี้ออกจากวงการแล้วนะ
อุ้ยยังอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อยากเกาะเขาดังมากเลยอ่ะ แต่เหมือนไปร้องเพลงกับเขาไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะไปเกาะยังไง ไป
เข้าดู
วันนี้เป็นเก็บของค่ะ
อ๋อนี่รูดเป็นม่านเหรอ
เป็นม่านรูดใช่ค่ะ แต่แสงบ้านหนูสวยเห็นป้าพี่มันแบบ
แสงเฉียง
เออ
นี่ช่วงเวลายังประมาณ
ถ้าทำอย่างเงี้ย
13:30
แล้วเอาผลิตภัณฑ์มาวางนะ น้องนั่ง feel แบบ อย่างเงี้ย
อ่ะไป
นึกออกปะมันแบบ ลูกค้าเข้าได้เลยเพราะว่าแบบบ้านถ่ายรูปได้ทุกมุม
ซึ่งผลิตภัณฑ์เป็นยาแนวตาจระเข้
หนูรับพี่ดูดิ หนูเป็นพรีเซนเตอร์อะไรรู้ไหมระหว่างทำบ้านหลังนี้ก๊อกน้ำซันวา
นี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำซันวาเลยนะ
นั่งอยู่บนก๊อกน้ำด้วย นี่ นั่งบนก๊อกน้ำ พี่เห็นอาบน้ำหรือปะ
นี่ไงสีทองอลาม
เร่งเนยยี่ไหมหรือไม่
ไม่อันนี้เป็นทอง
ทองถูกต้องอยู่นะ
บุญถาวร
อันเนี้ยจะอาบน้ำแบบเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เข้าไปสมัย
อาบน้ำแบบนี้ และอันเนี้ยมันจะพุ่งมาที่ตัวเรา
เปรตัว
body shower แล้วห้องน้ำอ่ะ
แต่
ตอนแรกมันมีอ่างจำได้ป่ะทุกคน พอทำไปทำมาพังไปเรื่อยๆจนไม่มีพื้นที่อ่ะ เลยต้องเอาอ่างออก เหลือแต่โถส้วม
อ้าวเหรออ๋อตอนแรกที่มองไว้มันคือมีอ่างแช่
เพราะภาพเหมือนไม่รู้ว่าเขาวัดยังไง เขาบอกมันสามารถทำได้ แต่พอมาอยู่จริงหนูบอกว่าพี่มันจะอ่างยังไงวะ
ไม่น่าได้
เออ แต่ว่าไฟแสงแบบแสงบ้านสวยชอบอะ
แต่จริงๆไม่
แล้วตรงนี้มองว่าต้องมีม่านไหมคะ
คือมีก็ดีแต่ถ้ามีแล้วมันก็ทำให้แบบมันก็
น้องว่าตรงนี้ไม่มีมั้งหรือมีไม่รู้ แต่นี่น้องชอบไฟพี่ลองดิพี่ลองเข้าไปมองตรงนี้ดิ มันมีแบบ จากกระจกมาเหมือนอย่างนั้นเลยอยู่ในห้องน้ำอ่ะดูดิ
เออว่ะแต่ถ้าเป็นห้องแต่งตัว
นี่เห็นปะ
มันส่องมาได้นะเนี่ยถ้าเขาตั้งกล้องมาก็คือเรียบร้อย
ไป ติดม่านเปลี่ยนใจแล้วติดม่านใจ
หนูขอรับผิดชอบม่านให้
มาพูดวันนี้ในการถ่าย
สรุปคือหาไม่ได้จ่ายเองนะ พี่จ่ายประตูไปแล้วนะ
หนูขอรับผิดชอบม่านให้บ้านคาริสาค่ะ
โอ้
เราบ้านหนูจะติดในเทปเลยค่ะว่าดี coming back เอ้ยเป็นจี้ใจอ่
อีก
เดี๋ยวนะแสดงว่าบ้าน
ะ
จะ
น้อง
เอาม่านอีก2 ปีเลยเหรอ
เอาละเล่นละเล่นละเล่นเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปปล้นของดาราคนไหนได้อีกโจอี้จะให้อะไรปะพี่ว่า
ไอ้จริงๆถ้าบอกมันต้องให้แหละเรามันโตมาเพราะคุณไปเปิดตัดริบบิ้น วันดวงเดือนเปิดตัวไอ้โจอี้เป็นข่าวเป็นคู่จิ้นมันต้องมีบ้างตอนที่คุณไปบ้านเขาคุณเอาของขวัญอะไรไปให้เขาไหม
ไม่หนูส่งไอติมกับน้ำผลไม้ไปทำบุญด้วยเขาชวนช้าเขาชวนแบบพรุ่งนี้จะทำบุญบ้านชวนตอนกลางคืนอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ชวนจริงเปล่าก็เลยไม่กล้าไปเกรงใจอ่ะก็เลยส่งของไปทำบุญแทน
เหมือนชวนไปงั้น
แซวเวอร์แซวเวอร์โทรเลยไหม
อนุโมทนา โทษอีกละ ตอนนี้ไอ้พวก built-in อ่ะพอประมาณแล้วแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ตัวลอยอ่ะคือเข้าได้เลยน้องรับหมดเลยรับจริงแล้วก็แบบรีวิวแบบว่าตั้งใจอันนี้ไม่ช้าแล้วเพราะมันเป็นตัวลอยแต่ขอโทษลูกค้าที่ผ่านมาที่บอกว่าแบบบ้าน6 เดือนค่ะเสร็จเราเล่น เราเล่นจ้า ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่มีอีกคนแล้ว
เฮ้ยมีคนนึงแล้ว
มีคนใหม่สวัสดีครับ
เขาบอกหาการมึงเขาถ่ายรายการมึงรีบทำลุกให้กูหน่อยรีบค่ะพี่อย่าระวังถอยหลังบ้านหนูไม่ได้นะ
อันนี้ พี่ช่างอะไรครับเนี่ย พี่วิศวกร
บ้านมีวิศวกรด้วย
เขาคุมงานนี่เขาเดินขึ้นมาคุมงานอีก4
อะไร
วันเสร็จจริงไหมเนี่ย
อ้าว
อ้าวเอาแล้ว เอาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิ้นปีอัปเดตรูปให้ มาเลย
พี่โอ่งเปิดวิดีโอคอลได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้นะ
พี่โอ่งรักน้องไหม
รักอยู่แล้ว
น้องขอโซฟาได้ไหมอันนึง
ขออะไรนะ
โซฟาเต็ง
โซฟา ได้ดิได้ดิ
เฮ้ย
เอ้ยจริงเหรอ
อวดบ้านเขาก่อนแล้วนี่มีบ้าน
นะ
แต่งบ500ได้ไหม
สบายเหี้ย
โหแรงกว่าไม้ตะเคียนที่พี่โอ๊ตจะให้อีกอ่ะ พี่โอ๊ตยังให้โซฟาแบบต่างไม้ตะเคียนแบบว่า feel บ้านยายนะ
6,000
ได้ดิ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แต่มันต้องงบเท่าไหร่เนี่ยอะ
เอา
แสนกว่า
แสนกว่าเอาตัวกลางๆไม่ต้อง top เอาแสนกว่าพอ
ขอหลังบ้านสารคามเสร็จได้ปะ
เอ้ยรอได้
ไม่แต่หลังบ้านสาคามเสร็จนี่คือ
2 ปีฮะ
บ้านโจอี้ขายแล้วนะ
อะไรนะบ้านไอ้โจอี้ขายแล้วเหรอ
บ้านพวกเราสองคนไม่ไปถึงไหนเลยโจอี้แม่งมีบ้าน3 หลังแล้วเนี่ยทำอะไรอยู่ไหนเนี่ย
อาบน้ำกำลังจะออกไป
ขอดูหน้าอกได้ไหม เฮ้ย
โชว์หน้าอก
ลองนม
เปิดมานานยังถึงปีไหม
อ๋อ เปิดได้9 เดือนค่ะ
อ๋อ
ออกไปได้9 เดือนน่ะจริงๆด้วยก็ทำหลังเธอ
อืม
ก็ทำหลังเธอก่อนแต่เสร็จก่อน
แต่เสร็จแล้วพี่ไม่เห็นจังหวะนี้ผู้รับเหมาเดี๋ยวพูดว่าสองฝนแล้วครับยังไม่เป็นไรเลยเหรอ
<laughs> เขาพูดด้วยความภาคภูมิใจ
ประโยคนั้นเขาไม่รู้นะเว้ยว่าไม่เข้า
เขาพูดด้วยความภาคภูมิใจ
เขาภูมิใจว่าเอ้ยบ้านแข็งแรงสองฝนบ้านไม่เป็นอะไรแต่จริงๆแล้วแบบมันเศร้านะสองฝนจนยังไม่ได้ย้ายเข้าไปอยู่อีกคือปัญหามันจะเป็น feel ว่าเขาอะช้าแต่ว่ามันเรียนรู้นะว่าแบบไว้ใจไม่ไปยุ่งแล้วมันจะเป็นงานศิลปะที่เขาจะไม่กดดันเข้าใจปะแต่ถ้าไม่กดดันงานมันไม่เดินแบบไม่เดินของจริงเลยน้องไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปัญหาที่ใครเขาพูดอะแล้วมันไม่เคยเข้าสมองเลยอะแม่งก็คือการว่าเอาคนรู้จักมาทำงานนี่แหละกรรมการจะอึ้งสุดแรกๆก็ไม่กล้าว่าเพราะก็รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเออคือบ้านมันนานอะมันนานเพราะแบบหนึ่งเราจี้เขาไม่พอสองอะเราเพิ่งไปรู้เรื่องแบบบางครั้งอะเขาเบิกเงินแล้วน้องเคยที่น้องคิดว่าน้องได้งานน้อยเงินน้อยหมุนเงินแบบไม่เก่งไม่ทันแล้วที่น้องเครียดอยู่นานๆแต่สุดท้ายมันคือสมมติเขาทำพื้นเนี้ยเสร็จแปลว่าโครงสร้างเขาก็มาเบิกน้องแต่โครงสร้างเขาอาจจะทำเสร็จไปแค่
ไม่ได้ ดี อืม
40%เข้าใจปะแต่เขามาเบิกงบนั้นแล้วเขาก็ว่ามาเบิกงวดต่อไปก็คือบ้านน้องอ่ะรู้ป่ะตอนเนี้ยเขาได้เงินจากน้องไป4
อืม
ล้านนะที่พี่เห็นนะ
จริงๆแล้วงบอยู่ที่เท่าไหร่ตอนที่คุณ
4 ล้านกว่าเนี่ยแหละ
อ๋อก็ไม่ได้บาน
คืองบไม่ได้บานแต่เบิกเร็วและหมุนเลยทำให้มันช้าเพราะว่าถ้าสมมติว่าน้องบอกเขาว่าแบบเออยังไม่จ่ายนะเขาจะรีบทำให้เสร็จเร็วกว่านี้เพื่อให้น้องจ่ายแต่น้องอะ สมองอ่อนตอนนั้นพ่อป่วยมันเลยเหมือนเป็นอยู่ในเกมที่รู้สึกว่าแบบเวลาชีวิตน้องมันกระชั้นน้องอยาก
อืม ต้องดัน
ต้องดันน้องรู้สึกว่าแบบไม่มีเงินเก็บก็ได้แต่แค่รู้สึกว่าอยากให้อันเนี้ยเสร็จเพื่อให้เขาเห็น
อืม
ตอนนั้นมันเหมือนแบบมันไม่แน่ใจมันไม่แน่นอนมันก็เลยเหมือนแบบเอ้ย ก็รีบๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
คืองานบ้านอ่ะคนสำคัญที่สุดนะแม่งเหมือนต้องเป็นโปรดิวเซอร์ product manager หรือ project manager
แล้วมันต้องเหมือนจ้างคนคุมบ้านอีกทีนึงแต่เราไม่ได้จ้างด้วยไงไม่มีไง
อืม ซึ่งจริงๆอ่ะอันเนี้ย
เออ
ดีไซเนอร์เขาก็จะเข้ามาดูตรวจในแต่ละงวดให้นะว่าแบบอ่ะงวดเนี้ยคุณคาริสาคะตอนนี้งวดนี้ผ่าน50%แล้วเนี่ยจ่ายงวดนี้ได้ค่ะเพราะทุกครั้งที่พี่ทำอ่ะพี่จะแบบพี่จะ
อืม อืมอืม
tag ดีไซเนอร์ว่าเข้ามาดูว่าแบบอันเนี้ย50%จริงเปล่า
แล้วน้องเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
คือ
ดีไซเนอร์เข้าใจว่าน้องอ่ะหยุดการสร้างบ้านไปเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากลุ่มบ้านมันเงียบเพราะว่าผู้รับเหมา ทำกลุ่มแยกมาแล้วเป็นเขากับน้องแล้วเขาก็มาทวงเงินผ่านตรงนั้นน้องก็จ่ายแต่พี่เอ็มเขาเข้าใจว่าบ้านอ่ะหยุดการก่อสร้างอยู่เพราะว่าน้องหมุนเงินไม่ทัน พีคปะ
อืมเขาก็ไม่กล้าแบบ
เขาก็ไม่กล้าเออแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยอ้าวเบิกไปแล้วแบบห้ามจ่ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ท้วง อืมอืม
คือถามว่าเขาทำงานดีไหมเขาดีแต่มันช้าแล้วเขาก็ เราอะแค่ผิดหวังตรงที่แบบสมมติมันควรจะเสร็จ100อะแต่มันเสร็จแค่50หรือ40แต่เขามาเบิกอะไรอย่างเงี้ยเจตนาเขาก็บอกว่าเออเขาอยากรีบให้แต่มันเหมือนเปเปอร์มาเช่อะแบบบอกว่าน้องอยากทำบ้านเสร็จ5 เดือนแต่งานพื้นไม่เสร็จงานนี้ไม่เสร็จงานไหนที่ทำได้ก่อนเขาทำแต่สุดท้ายถ้าทำงานนั้นก่อนอะมันเหมือนข้ามขั้นตอนจนงานนั้นอะกว่าจะเสร็จอะมันจะพังปัญหามันคืออันนี้เว้ยบ้านน้องอะ
แต่ว่าต้องบอกงี้ว่าคุณเอมที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยเราก็ชื่นชอบจากการออกแบบของเขานะเราชวนมาออกแบบออฟฟิศ
อืม
อันใหม่ของเราเดี๋ยวดีดให้เห็นก่อนเลยนี
เอ่อ
ขึ้นมาซึ่งอันเนี้ยใช้เวลาสร้างอีกเป็นปีตอนแรกผมกะว่าจะมาจบไตรภาคนะแต่ที่สุดแล้วยังจบไม่ได้เพราะว่าต้องรอ full furnish ก่อนทีนึงในตอนนี้อยากให้คาริสาพูดในฐานะที่คนที่ทำบ้านมาจริงๆแล้วผ่านมาเป็นปีแล้วสำหรับคนที่กำลังเริ่มทำหรือว่าคนที่กำลังที่จะแบบเริ่มจะมองหาบ้านอะไรเงี้ย
น้องว่าทำบ้านมันแบบตอนแรกน้องคิดว่าเหมือนน้อง handle แบบความเครียดได้ใช่ปะแต่พอมาทำบ้านน้องว่าแม่งเป็นแบบสิ่งใหม่ในชีวิตเลยอะแบบเหมือนเรา handle อะไรไม่ได้เลยเราแบบเราอ่อนอ่อนดอยกับการทำบ้านมาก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 แบบแต่สุดท้ายมันเหมือนแบบพอมันน้องผ่านอารมณ์พวกนั้นมาน้องก็คิดว่าเออมันเหมือนอาจจะเป็นชีวิตที่เรากำลังจะโตขึ้นเหมือนแบบคนโตมันต้องเจอความรู้สึกพวกนี้ก้อนความรู้สึกพวกนี้แล้วน้องเพิ่งมาเจออะไรอย่างเงี้ยเออน้องก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไหนจะแบบเรื่องเงินเรื่องคุมคนเรื่องความปลอดภัยเรื่องทุกอย่างมันมาแบบเหมือนที่ผ่านมาทำงานแล้วมีเงินเก็บมีเงินนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแต่การที่เราเหมือนเลือกที่จะเอาเงินทั้งหมดมามันไม่ได้ไม่มีคุณค่านะบ้านอะแต่มันคือการจมอะพี่ปิมเข้าใจป่ะเพราะว่าสมมติเอาเงินเท่านี้มาอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบเราเองก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าจะเจ็บป่วยจะนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเออน้องว่ามันเป็นความเครียดพวกนั้นแล้วก็ต้องคุยกับเขาให้เราเร่งแค่ไหนแต่มันก็ไม่เสร็จอยู่ดีแต่น้องว่าน้องแบบผ่านมาได้เพราะคนแบบรอบตัวที่ยังอยู่นะเพราะน้องรู้ว่าเออน้องแบบไม่น่ารักเยอะในช่วงที่น้องทำบ้านเพราะเหมือนแบบมันเครียดบางทีเราก็เหมือนแบบอองๆเข้าใจป่ะแต่แบบคนที่เขาเข้าใจเราเขาก็ทำให้เราแบบเหมือนผ่านมาได้เหมือนบางครั้งน้องแบบร้องไห้แล้วพี่เชนก็จะบอกว่าแบบเธอมันปกติแบบทุกคนมันต้องเจอสิ่งที่น้องเรียนรู้คือต้องมีคนคุมหน้างานแบบยอมจ่ายไปเลยเพราะสุดท้ายแบบเสียน้อยเสียมากอ่ะเขาเรียกโฟร์แมนหรือเรียกอะไรก็เรียกอะไรไม่รู้อ่ะแต่เหมือนเป็นคนที่ทุกเดือนทุก2 เดือนอ่ะเขาจะมาคุมผู้รับเหมาเราอีกทีนึงคือดีไซเนอร์คือตรวจงานใช่ปะแต่ผู้รับเหมาอ่ะเป็น
Yes sir
นึกออกเนี่ยเราจะหลังจากนี้เราจะขึ้นเครื่องบินกัน
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อมันเหมือนนะ
<laughs> อยู่สุกี้จินดา
มันเหมือนประกาศเออนั่นแหละมันเหมือนมันต้องมีคนที่เขามาเป็น head ให้ผู้รับเหมาเราอีกทีหนึ่งอ่ะอันนั้นน่ะน้องว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของการทำบ้านอ่ะ
ก็คล้ายๆ project manager แหละ คือ project manager เนี่ยในความรู้สึกพี่รู้สึกคือมันคือโปรดิวเซอร์ของการทำรายการ
อืม อืม
มันคือคนที่เห็นภาพรวมทุกอย่างแล้วก็ดึงคนนี้เอ้ยอันนี้มึงยังเข้าไม่ได้
อืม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 
ถ้ามึงเข้ามาไอ้นี่มาทำนี้ เดี๋ยวพื้นมึงจะพังอันนั้นอันนี้ซึ่งคนนี้ก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจบ้านเรามากที่สุด
อ๋ออ๋อ แล้วเขาจะเรียงร้อยเป็นอะว่าให้อันไหนทำก่อนอันไหนทำหลังอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในความเป็นจริงของการที่เป็นผู้รับเหมาอ่ะมันคือแบบ
เราไม่รู้หรอกไง
วันนี้ช่างพื้นว่างเอามาลงตรงนี้ก่อน
ใช่
อันนี้ช่างหลังคาว่างเอามาลงอันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
step แต่ละ step อ่ะมันโอ้โห project manager ถ้ามึงทำตรงนี้ได้ชีวิตมึงก็น่าจะรุ่งโรจน์แล้วเอาจริง
สมมติว่า100%น้องว่าน้องเจอแค่5คนที่ชมผู้รับเหมาอ่ะมันดูเป็นอาชีพที่ยากน้องก็บอกเขานะว่าเออแบบอันไหนที่มันไม่ work จริงอะน้องต้องด่าน้องต้องพูดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าบ้านมันจบทุกอย่างมันเคลียร์น้องสามารถนั่งกินไวน์กับพี่แล้วลืมทุกอย่างได้เลยอะเพราะว่าสุดท้ายสิ่งที่น้องต้องการที่สุดคือบ้านที่น้องอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันคือเรื่องงานนะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะอาจจะเป็นคนรู้จักกันด้วยก็พยายามบอกเขาว่าทำให้มันเสร็จเถอะเพราะไม่อยากคุยกับพี่เรื่องนี้แล้วอยากเจอหน้าพี่แล้วพูดเรื่องอื่นแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาอย่างเงี้ย
เออ จริง อ่ะชวนลูกค้าชวน
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะบ้านคริสายังเข้าได้อีกเยอะเลยนะคะ
ตอนนี้สมมุติอะไรที่จะมาขาดอะไรบ้าง
เฟอร์นิเจอร์ตัว
แต่มีคุณมีเวลาแค่10 วันนะครับ
มาเหอะทุกวันทัน <laughs> ทำความสะอาดเข้าได้ big cleaning เข้าได้
ผ้าม่านเข้าได้เครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีเข้าได้ตู้เย็นยังเข้าได้เลยตอนเนี้ย
พม่าเหมือนจะเข้าแล้วนะคุณเลขาปริมเขา
อ่าแล้วก็มีอะไรอีกนะที่เข้าได้ก็หลายอย่างเลยอะเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทั้งหมดเครื่องใช้ตัวลอยได้ทั้งหมด
จัดการ เครื่องใช้ไฟฟ้า ลอยตัวไม่ตัวลอยอะไรล่ะ
ฮะ <laughs> ตัวลอย
เฟอร์นิเจอร์ตัวลอยซะแล้วอ่ะติดต่อกันมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้อัปเดต EP ที่ 4 หวังว่าจะเป็น
ใช่
EP สุดท้ายของบ้านคาริสา Walk You Home นะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
อุ้ยจบแล้วเหรอ
พอแล้วโอ้โหนี่เนื้อยาวๆแล้วเนี่ย
วอกแวก